สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะ ประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ วันนี้ก็จะพามา นวดหน้าด้วยไม้กัวซานะคะ แต่จะใช้ ครีม shea butter นะคะ ที่ Jeyupin ทำไปนะคะ วันนี้ก็จะ มาทำ นวดหน้าด้วยไม้กัวซานะคะ หรือใครมีน้ำมันตัวอื่นนะคะ อย่างเช่นน้ำมันมะรุม น้ำมันอัลมอนด์หรือน้ำมันเมล็ดทับทิม น้ำมัน ต่างๆที่เรามีนะคะ สามารถใช้กับกัวซาได้ค่ะ หรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาล้างหน้าก่อนนะคะ โอเค เก็บของให้เรียบร้อยนะคะ ทำก่อนเข้านอนนะคะ หลังอาบน้ำทำความสะอาดตัวเรียบร้อยนะคะ ตอนแรกทำความสะอาดผิวหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวก่อนนะคะ ถ้าใครแพ้นะคะน้ำมันมะพร้าวก็แนะนำให้ใช้น้ำมันอัลมอนด์แทนนะคะ เพราะว่าน้ำมันอัลมอนด์จะเหมาะกับสภาพผิวที่บอบบาง ผิวทารก นะคะ ผิวที่อ่อนแอนะคะ โอเค อันนี้ล้างไปรอบแรกแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะ เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ ซับๆออกค่ะ หรือเช็ดเครื่องสำอางออกนะคะ ก็มีออกบ้างนะคะ ยังล้างไม่สะอาด หรือว่าจะใช้สำลีชุบน้ำก็ได้นะคะ สำลีนะคะ มีสำลีแบบนี้นะคะ ชุบน้ำหมาดๆแล้วเช็ดออกนะคะ นี่นะคะ เช็ดแบบนี้ขึ้นไปเลยค่ะ นะคะ ก็จะมีเครื่องสำอางออกมาบ้างนะคะ ถ้าเราลงเครื่องสำอางหนาก็แนะนำให้ล้างสัก 2-3 รอบนะคะ กับน้ำมันมะพร้าว เสร็จแล้วเราค่อยมานวด ด้วยไม้กัวซานะคะ โอเคค่ะ มีบ้างนะคะ อันนี้คือครีม shea butter ที่ทำเองนะคะ สาวๆหลายคนที่ใช้จาก ที่ซื้อจาก Jeyupin ไปนะคะ บอกว่าใช้ดีมากเลยค่ะ ยิ่งสาวๆที่มีอายุนะคะ ยิ่งใช้ดีค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งเลยนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ หอม หอมอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็เก็บไว้ใช้เองนะคะ อันนี้เพิ่งเปิดกระปุก นะคะ เขาจะออกเหนียวนะคะ เหนียวนิดนึงนะคะ แต่พอลูบไปก็จะละลายนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ ผิวหยาบกร้านนะคะ ใช้ดีมากเลย โอเค อันนี้คือไม้กัวซาของเรานะคะ นี่นะคะ เอาด้านเล็กนะคะ นวดเบาๆนะคะ สัก 20 ครั้งนะคะ คลิปก่อนๆก็เคยทำไปนะคะ นี่นะคะ นวดไปเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ Jeyupin ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมา แนะนำธุรกิจใหม่ค่ะ แบบออนไลน์นะคะ อยู่บ้านทำได้ไม่เสีย กับเวลางานหลักๆของเรานะคะ และมีรายได้เสริมเข้ามานะคะ โอเค นี่นะคะ อันนี้ดูไว้นะคะ ข้างนี้เรายังไม่ทำเนาะ ข้างนี้ก็จะดูดึงๆขึ้นนะคะ เดี๋ยวดูซูมหน้าใกล้ๆนะคะ หน้า Jeyupin เกือบจะ3ปีแล้วนะคะ ที่ใช้น้ำมันนะคะ ก็บอกตรงๆเลยค่ะว่าริ้วรอยนะคะ ไม่กล้าเข้ามา กล้ำกลายเท่าไหร่นะคะ ก็คือมีอาจจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ จะไม่เร็วเกินอายุนะคะ โอเค นวดไปก่อนค่ะ นวดไปนะคะ นะคะ ช่วย เอามือดึงขึ้นไปด้วยนะคะ อันนี้ครั้งแรกนะคะที่ใช้ ครีม shea butter shea butter นะคะ ไม่ใช่ butter แต่ภาษาที่นี่เขาเรียกว่า butter นะคะ ก็คือ shea butter นะคะ ช่วยบำรุงผิวให้กระชับเต่งตึงนะคะ ช่วยลดริ้วรอยได้ดีมากเลยค่ะ โอเค นะคะ พยายามยกขึ้นไปนะคะ นะคะ บางคนก็นวดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ ยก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 ไปนะคะ กวาดไป หรือเราจะทำกวาดไปแบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะ แทนนิ้วมือของเรานะคะ นี่ก็ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ นี่ ตัวนี้อาจจะไม่ลื่นเท่าไหร่นะคะ ครีม shea butter ก็จะฝืดเหนียวนิดนึง แต่ว่าผิวของเราชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ ใช้ทากลางวันกลางคืนได้นะคะ นี่นะคะ โอเค นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะนี่ดึงขึ้นไปนะคะยกหัวคิ้วเราไปนะคะ เบาๆนะคะนี่ โอเค นี่นะคะก็จะเห็นความแตกต่างนะคะก็จะรู้สึกว่ากระชับขึ้นใช่ไหมคะถ้าทำทุกวันนะคะหรือว่าทำ เวลาที่เรามีนะคะก็คือ2ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้สัก10นาทีนะคะถ้าทำทุกวันแล้วก็นั่งดูโทรทัศน์ไปเกลี่ยๆไปก็ได้อย่างนี้นะคะทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ จะใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ หาสะดวกดีนะคะโอเคเรามาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ อยากทำตรงไหนก็ได้นะคะนี่ยกแก้มขึ้นไปนะคะตรงเนี้ย ยกแก้มขึ้นไปนะคะล่องแก้ม เอาไปที่รังเนี่ยตรงหน้าหูของเรานะคะ ตรงไหล่ผมนะคะขึ้นไปค่ะ สัก10นาทีก็พอนะคะไม่ต้องนานค่ะ ทำไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ และผิวของเราก็จะดีเองค่ะนะคะตอนนี้ยิ่งใกล้จะเข้าหน้าหนาวนะคะแนะนำเลยค่ะนวดหน้า ด้วยน้ำมันต่างๆนะคะ หรือทำเซรั่มน้ำมันต่างๆได้นะคะเซลที่สูตร Jeyupin ทำมานะคะสุดยอดเลยนะคะตอนนี้ก็ สั่งซื้อน้ำมันกับ Jeyupin ได้ตลอดนะคะ แต่อาจจะต้องรอนานหน่อยนะคะเพราะว่า Jeyupin อยู่ต่างประเทศนะคะ โอเค อย่างนี้ได้นะคะ แล้วแต่นะคะแล้วก็เกลี่ยๆออกไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ ค่ะหลังจากที่เราใช้ไม้กัวซาแล้วค่ะเสร็จแล้วแล้วก็มา ด้วยมือเรานะคะ ครีมหอมอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้นะคะว่าครีม shea butter ทำแบบไหนนะคะ เนี่ยหน้าเลือดอมฝาดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น รอยกระฝ้าเบาๆนะคะ แต่ไม่ต้องซีเรียสค่ะเพราะว่าอายุเราเยอะแล้วนะคะ แต่ขอให้ความเหี่ยวย่นอย่าถามมาก็แล้วกันนะคะ อีก2เดือน Jeyupin ก็หลัก5พอดีค่ะนะคะ ก็จะพยายาม ดูแลผิวตัวเองให้ กระชับเต่งตึงไว้นะคะ โอเคค่ะ นะคะ แค่นี้แล้วค่ะ ถ้าใช้ shea cream butter นะคะ ก็ไม่ต้องเนาะไม่ต้องลงครีมอย่างอื่นนะคะ ตัวนี้สุดยอดเลยค่ะ มันนะคะ นุ่มชุ่มฉ่ำกับผิวก่อนนอนเลยนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะ ค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Jeyupin ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ